มาดูโปรแกรม superset ที่จะทำให้คุณลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อและมีหุ่นที่ lean ขึ้น โปรแกรมนี้จะประกอบไปด้วยท่าออกกำลังกาย 10 ท่า ออยจะทำท่าละ 20 ครั้งต่อเนื่องไม่มีพักค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้คือดัมเบล 2 กิโล 1 คู่ และ 8 กิโลอีก 1 คู่ค่ะ เราจะใช้น้ำหนักไม่มาก เนื่องจากเราจะฝึกแบบ high reps หรือการฝึกแบบจำนวนครั้งสูงๆค่ะทำทั้งหมด 3 เซตค่ะ ไม่ต้องคำนึงถึงเวลาค่ะ ท่าแรก Goblet Squat ถือดัมเบล 8 กิโลไว้ 1 ลูกแล้วทำท่า Goblet Squat ค่ะ 20 ครั้งไม่มีพักค่ะ ท่าที่ 2 Bicep Curl ใช้ดัมเบล 2 กิโล 1 คู่ค่ะ เก็บสะบักกดไหล่ลงรักษาฟอร์มให้ดีนะคะทำ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 Static Lunge ข้างขวา ใช้ดัมเบล 8 กิโล 1 ลูกค่ะ 20 ครั้งเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเปลี่ยนมาเป็นดัมเบล 2 กิโล 1 คู่ค่ะ ต่อด้วยท่า Tricep Kickback 20 ครั้ง ต่อเนื่องไปค่ะ กับท่า Static Lunge ข้างซ้าย ด้วยดัมเบล 8 กิโล 1 ลูกค่ะ ไปต่อค่ะ เปลี่ยนดัมเบลเป็น 2 กิโล 1 คู่ แล้วขึ้นมาทำท่า shoulder press อีก 20 ครั้งค่ะ เกินครึ่งทางแล้วค่ะ ต่อด้วย Romanian Deadlift ใช้ดัมเบล 8 กิโล 1 คู่ค่ะ ควบคุมการหายใจของเราให้ดีนะคะ ตอนที่ออกแรงให้เราหายใจออกค่ะ ท่าที่ 8 แล้วค่ะ lateral raise ดัมเบล 2 กิโล 1 คู่ค่ะ 20 ครั้ง อย่าเพิ่งพักนะคะ ใกล้ความจริงแล้ว เปลี่ยนเป็นดัมเบล 8 กิโล 1 ลูก ทำท่า sumo squat ค่ะ ในที่สุดก็มาถึงท่าสุดท้ายค่ะ ท่า front raise อีก 20 ครั้งค่ะ ออยทำทั้งหมด 3 เซต และพักระหว่างเซตไม่เกิน 60 วินาทีค่ะ ออยจะทำ superset นี้อย่างสม่ำเสมอ สลับกับการ cardio แล้วก็การฝึก HIIT ค่ะ